กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะ ช่วงนี้สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้ว วันนี้อาจารย์บอกจะคุยกันเรื่องตัวชี้วัดนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสนั่นครับ
เชิญค่ะ
บางทีเราก็อยากจะถามคำถามนะเออตัวชี้วัดของสวพนี่คืออะไรแหม
ค่ะ
สถานีจะต้องใหญ่หรือเปล่านะแต่จริงๆมันไม่ใช่หรอกตัวชี้วัดของสวพต้องวัดดูว่าคนฟังมากไหมช่วยลดปัญหาการจราจรไหมช่วยเหลือสังคมไหม
ค่ะ ค่ะ
นี่คือตัวชี้วัดหนึ่งทีนี้ผมมาให้มองมองง่ายๆเราเนี่ยวิสัยทัศน์ของราชการเราเขียนเลิศเลอ perfect ไปดาวอังคารนะแต่ไปไม่ถึงสักทีแต่เขียนดีมากเลยทีนี้มาดูโรงเรียนผมยกตัวอย่างตัวชี้วัดทั้งหมดมันอยู่ที่คนเมื่อกี้ผมบอกสวพหนึ่งคนฟังมากไหมการจราจรดีขึ้นไหมอย่างโรงเรียนเนี่ยเราตัวชี้วัดโรงเรียนเราชี้วัดที่ใครว่าโรงเรียนต้องใหญ่โตสวยงามมีโซลาร์เซลล์ไม่ใช่ครับตัวชี้วัดโรงเรียนเนี่ยเราดูว่าเด็กนักเรียนเนี่ยสามารถอสอบเข้าได้มากไหมหรือได้รับรางวัลอะไรไหมเช่นเด็กนักเรียนเก็บกระเป๋าตังค์ได้เอามอบให้กับตำรวจเพื่อหาเจ้าของอย่างเงี้ยถือว่าตัวชี้วัดของโรงเรียนเด็กมีคุณธรรมหรือตัวชี้วัดเด็กสอบได้ที่ดีสอบชนะเลิศแข่งขันและชนะเลิศแม้คนเดียวก็ถือว่าตัวชี้วัดเด็กที่ทำดีได้สอบได้ดีนั่นคือตัวชี้วัดความสามารถของคุณครูแต่โรงเรียนนี้ครูสอนได้ดีโรงเรียนก็ได้คุณภาพเห็นไหมครับทั้งหมดตัวชี้วัดทั้งหมดที่ผมกำลังพูดมันอยู่ที่คนไม่ใช่อยู่ที่องค์กรแต่เราไปวัดโอ้ยองค์กรเรานี่ดีเพราะกำไรเยอะก็ไม่ใช่อีกเหมือนกันนะก็ฝากเป็นข้อคิดวันศุกร์สบายๆให้ความสำคัญกับสำคัญกับคนมากขึ้นกว่านี้นะครับตัวชี้วัดชาวนาจะดีไม่ดีอยู่ที่ว่าเขาอยู่ได้ไหมไม่ใช่ขายข้าวได้ไหมอยู่ที่ว่าเขาอยู่ดีกินได้หรือไม่นั่นก็ฝากเป็นข้อคิดครับเอาละมาว่าของเราเลยครับ
ค่ะ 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 ท่านแรกคุณนพดลนะคะ อันนี้เขาฝากคำถามเข้ามาเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์บ้านเราที่ชอบฝ่าไฟแดงนะคะ นะ เขาบอกว่า <laughs> นะ อาจารย์พอจะมีวิธีหรือว่าเคยมีประสบการณ์ในต่างประเทศที่เดินทางไป เขาแก้ปัญหายังไง อยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยอะค่ะ
เอาง่ายที่สุดของญี่ปุ่นเนี่ยนะ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาไม่ขับบนเส้นเขาขับตามหลังรถเก๋ง
ค่ะ
อย่างมากก็เป็นคู่ในญี่ปุ่นในนิวซีแลนด์ออสเตรเลียก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อตีคู่ ค่ะ
ถ้าในประเทศจีนเขานะที่ผมไปคุนหมิงมาเนี่ยเขาจะกั้นช่องมอเตอร์ไซค์ไว้ต่างหากถนนสี่เลนจะมีช่องมอเตอร์ไซค์สักหนึ่งเลนแล้วมอเตอร์ไซค์ต้องวิ่งในช่องนี้นะครับเวลาจะเลี้ยวจะอะไรก็ค่อยไปข้างหน้าแต่ของเราไม่ใช่นะผมเอาเอาตรงที่บ้านผมแล้วกันตรงที่จะเข้าถนนบางแคเนี่ย
ค่ะ
รถตัวนี้เขาจะบังคับเลี้ยวซ้ายห้ามเลี้ยวขวา แต่พอเอาก็จริงๆพอไฟเขียวเปิดปั๊บมอเตอร์ไซค์วิ่งขวางตลอดแล้วตรงข้างหน้ามีป้อมตำรวจอยู่
ค่ะ
ก็นี่นะครับมันจะแก้อย่างถ้าวิธีแก้คือวันนี้ตำรวจต้องยืนบนถนน อีกสามแยกสามแยกเข้าวัดนิมมานนรดีตำรวจก็ยืนตรงสามแยกดูเหมือนคอยโบกรถแต่ไม่ใช่หรอกมอเตอร์ไซค์มาไม่ใส่หมวกกันน็อกจับเลี้ยวผิดทางจับอันนั้นผมว่าถ้าเราเข้มงวดจริงๆก็ไปได้ครับแต่วันนี้เราไม่ได้ทำเลย
ค่ะ ค่ะ ท่านต่อไปคุณอิสระนะคะ เขาบอกว่าเขาประกาศขายที่ดิน แล้วก็มีนายหน้าหลายรายนะ
ครับ
เข้ามาติดต่อ แต่เขาบอกว่ามีบางรายเนี่ย
ครับ
จะขอให้เขาทำหนังสือยืนยันการขายที่ดิน ประมาณเหมือนกับว่า เอ่อ ถ้าขายได้เนี่ยจะต้อง ต้องแบบจ่ายค่านายหน้าของเขาตามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้อะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็เลยสงสัยว่า
ครับ
เอ่อ การทำหนังสือแบบนี้ให้เขาเนี่ย เอ่อ ในอนาคตถ้าหากว่าเราขายได้จริงๆเนี่ย มันจะมีผลยังไงบ้างเหรอคะอาจารย์
คือมันขายได้กับคนที่เขาแนะนำ
ค่ะ
ไม่ใช่ขายไม่ใช่เราขายได้แต่เขาไม่ได้แนะนำแล้วเขาจะเอามาค่าในหน้ามันก็ไม่ใช่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ทำหนังสือต้องให้ชัด ว่าจะเป็นนายหน้าเอาง่ายๆถ้าเขาจะเป็นนายหน้านะตกลงกันก่อนแล้วเขาไปหาคนมาแล้วมาทำสัญญากับเราว่าเขามีคนที่จะซื้อแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะขอค่าในหน้าแค่นี้ตอนนั้นค่อยทำครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ทำก่อนนะ
ค่ะ
ต้องติดต่อเหมือนผมจะขายที่คุณสุนันท์เนี่ยผมไปหาคนซื้อไม่ได้นะผมถึงมาบอกคุณสุนันท์ผมมีคนจะซื้อแล้วนะ
ค่ะ
อ่าทำค่าในหน้ากันก็เขียนสั้นๆจะสองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปแต่ไม่ใช่ทำว่า
ค่ะ
ที่ดินคุณสุนันท์ให้ผมขายแล้วถ้า
ค่ะ
ถ้าที่ดินนี้ขายได้เมื่อไหร่สามเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ไม่ใช่เพราะที่ดินนั้นอาจจะขายได้เพราะคุณสุนันท์ประกาศเองก็ได้ทีนี้ไม่ต้องจ่ายค่าในหน้าครับ
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตัวตนคนจะซื้อนี่ยังไม่ควรทำ
อย่า ไม่ควรทำ
นะคะ ค่ะ
ครับ
ส่วนท่านต่อไปคุณวินัยบอกว่า เอ่อ กรณีที่เจ้าหน้าที่ไฟฟ้าไปตรวจพบว่ามิเตอร์ไฟฟ้าถูกพ่วง หรือว่าถูกลัก
ครับ
ลักใช้งานเนี่ยนะคะ เขาอยากจะทราบว่าเวลาเจ้าหน้าที่จะดำเนินคดีเนี่ยนะคะ เขาจะดำเนินคดีกับเจ้าของบ้าน หรือว่าคนที่มาดำเนินการพ่วงเอาไปใช้งานล่ะคะอาจารย์
บ้านที่พ่วงครับบ้านที่พ่วงไม่ใช่จะบ้านเรา
ค่ะ
สมมติผมมีบ้านอยู่สายไฟเข้าบ้านผมแต่วันนี้คืนนี้ไฟฟ้ามันตรวจพบว่าถูกพ่วงไปอีกบ้านนึงอีกบ้านนึงโดนครับไม่ใช่เราโดนครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วก็คุณอภิสิทธิ์นะคะ มีเพื่อนบ้านญาติมาเยี่ยม แล้วก็เอารถมาจอดนะคะ ทีนี้เราก็ไปบอกให้เขาเลื่อนรถ ปรากฏว่าญาติของเพื่อนบ้านสงสัยจะหัวร้อน เกิดอาการไม่พอใจมีสบถด้วยถ้อยคำหยาบคายนะคะ เขาก็เลยสงสัยว่าคือ
ครับ
ญาติคนนี้เห็นเขามาบ้านบ้านเพื่อนบ้านอยู่เรื่อยนะคะเขาบอกเดี๋ยวถ้ารอบหน้ามาแล้วมีอาการอย่างนี้อีกเนี่ยเขาไปแจ้งความดำเนินคดีได้ไหมคะอาจารย์พฤติกรรมแบบนี้
ได้ก็ต้องแจ้งความคือถ้าเป็นคำพูดที่หมิ่นประมาทนะครับหรือว่าอะไรเราเนี่ยต่อหน้าเรามันก็เป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าก็โดนอยู่แล้ว นะครับเนี่ยคนประเภทนี้ไม่ค่อยระมัดระวัง เราไปจอดหน้าเพื่อนบ้านไปด่าเพื่อนบ้านแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาอะไรมาทุบรถเดี๋ยวอย่าไปโกรธเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เราเคยเห็นแล้วใช่ไหมครับ
นั่นสิคะ
คุณป้าที่ไปฟันรถเขาเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะ นะ
<laughs>
นะคือถ้าถ้าแบบว่าเขาไม่ยอมขึ้นมามันก็เป็นเรื่องเป็นราวกันอีกนะคะ
เออ เป็นเรื่องเป็นราวใช่ครับ
อืมค่ะ ท่านต่อไปแม่เจออุบัติเหตุเพราะว่าจอด ให้คนข้ามทางม้าลายที่แบบเขามีไฟกดนะคะอาจารย์
ครับ
ปรากฏว่าคุณจินดาคือเห็นเห็นไฟเนี่ยมันกำลังจะแดงนะคะก็จอดปรากฏว่าคนก็เดินข้ามถนนเรียบร้อยแป๊บเดียวค่ะอาจารย์ตึ้งด้านหลัง
ครับ
รถที่ตามหลังมาไม่ไม่ยอมเบรกหรือเบรกไม่ทันก็ไม่แน่ใจนะคะนะแล้วก็รถของคุณจินดาเนี่ยนะก็มีแบบเด้งไปชนคนข้ามถนนแต่ว่าไม่ได้รับบาดเจ็บมากเท่าไหร่แต่สงสัยว่าแล้วแบบนี้เราต้องร่วมรับผิดชอบด้วยไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ไม่ครับถ้าเราจอดแล้วเนี่ยเขาชนท้ายเราเขาต้องรับผิดเต็มๆครับ
ค่ะเขาคนเดียวเลยแหละ
เขาคนเดียวก็ไม่ใช่เราครับ
นะคะ ค่ะค่ะส่วนคุณกมลเป็นปัญหาของหลานสาวนะคะเขาบอกหลานสาวไปจดทะเบียนหย่ากับสามีนะแล้วตอนนี้ฝ่ายชายก็ย้ายออกไปเรียบร้อยแล้วแต่
ครับ อืม ครับ
ไอ้ชื่อที่เขาเป็นเจ้าของบ้านเดิมเนี่ย เป็นเจ้าบ้านเดิมเนี่ยนะคะเขาไม่ยอมเอาชื่อเขาออกค่ะอาจารย์คือบ้านหลังเนี้ยเขาบอกว่า เป็นของแม่ของหลานสาวเขานะคะแล้วพอแม่เสียไปนะคะสามีเนี่ยก็เอาเอาชื่อตัวเองไปเป็นเจ้าบ้านแทนทีนี้ก็เลยสงสัยว่าเขาไม่ยอมเอาชื่อเขาออกจากการเป็นเจ้าบ้านเนี่ยมันจะมีผลอะไรไหมเราต้องทำยังไงอะคะ
ครับ อืม อืม อ่า คือตอนนี้เนี่ยเขาย้ายออกไปแล้วยัง
ตัวไปแล้วค่ะ
ตัวไปแล้วแล้วย้ายทะเบียนบ้านไหมไม่ได้ย้าย
ค่ะ ไม่ไม่ย้ายค่ะอาจารย์ไม่ยอมเอาออก
ไม่ได้ย้ายเอารอ หกเดือนหลังจากที่ออกไป
ค่ะ
เราก็ไปแจ้งเขตแจ้งที่บ้านที่ว่าเขาย้ายไปแล้วแต่ไม่รู้ย้ายไปอยู่ไหนวันนี้ไม่มีตัวแล้วเราขอเป็นเจ้าบ้านเอาชื่อเขาไปไว้บ้านกลาง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ นะแต่ต้องรอให้ครบหกเดือนซะก่อนนะ
ครับ รอครบหกเดือนคือไม่มีตัว
ค่ะ
คือไม่มีตัวก็เหมือนอย่างที่เคยอธิบายแหละครับเจ้าบ้านผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยพวกเดียวกัน นะครับ
ค่ะ
เมื่อไม่มีคนปกครองดูแลบ้านก็ต้องย้ายออกไปที่อื่นแล้วเราก็อยู่เพราะอันนี้มันจะไปกระทบสิทธิเลือกตั้ง เพราะถ้ายังชื่ออยู่เนี่ยต่อไปมันเขาก็ให้มีการเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
ทางที่แรกก็คือบอกถ้ารู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหน เราขอย้ายเขาออกไปเลย
ค่ะ
ไปอยู่บ้านเขาแล้วยกฐานะเราเป็นเจ้าบ้านคำว่าเจ้าบ้านไม่ใช่เจ้าของนะครับผู้ปกครองดูแลบ้านครับ
ค่ะ ค่ะ คือไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกรรมสิทธิ์บ้านใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
อืม ค่ะ แล้วก็ท่านสุดท้ายคุณอัจจิมานะซื้อบ้านโอ้แล้วก็ผ่อนมาได้ประมาณห้าปีนะคะ แต่บ้านที่ซื้อเนี่ยไม่ใช่บ้านใหม่ค่ะอาจารย์ เป็นบ้านมือสอง
ครับ
แล้วตอนที่ซื้อเนี่ยอายุบ้านก็ประมาณ สิบห้าสิบหก ปีแล้ว ปรากฏว่าเธออยู่บ้านหลังนี้มาได้ประมาณห้าปีนะก็ผ่อนมาตลอดนะคะ
ครับ ฮะ
ล่าสุดเนี่ยบ้านเกิดการทรุดตัว
ครับ
แล้วก็ทรุดในลักษณะที่ว่าอาศัยต่ออันตรายอยู่ต่อไม่ได้แล้วนะคะเขาก็เลยสงสัยว่าแล้วกรณีแบบนี้เราจะไปร้องทุกข์ไปขอความช่วยเหลือที่ไหน
ครับ
หรือจะมีใครมารับผิดชอบได้บ้างไหมคะอาจารย์
อืม เจ้าของบ้านเก่าก็คงไม่เกี่ยวแล้วล่ะครับ
อืมเพราะเราอยู่มาตั้งห้าปี
เพราะว่าถ้าถ้า ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
คือมันไม่ได้ชำรุดบกพร่องในขณะที่รับซื้อใหม่ๆยกเว้นถ้าเราจ้างเขาก่อสร้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วห้าปีเนี่ยเกิดความเสียหายเนี่ยเขายังต้องรับผิดแต่นี่บ้านเก่าที่เราซื้อมาแล้ว
ค่ะ
ถือว่าส่งมอบเสร็จก็ระยะปีเดียวก็น่าจะพอทีนี้มันก็คงมีอะไรไม่ได้นอกจากว่าขอความช่วยเหลือจากทางราชการมาช่วยตรวจสอบดูแลให้ได้เท่านั้นแหละครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ วันนี้เติมมาอีกเจ็ดคำถามนะคะ รวมกับเมื่อวานก็เป็น สองร้อยสามสิบสี่ คำถามแล้วค่ะอาจารย์
โอเคครับสองร้อยสามสิบสี่อ้าวเดี๋ยววันจันทร์คุยกันใหม่วันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด